สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำปลั๊กพ่วงนะครับ แบบกันดูดปกติปลั๊กพ่วงที่ ผมเอาไว้ใช้งานเนี่ยเบรกเกอร์ผมก็จะเป็น safety breaker อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะไม่ไม่กันไฟดูดครับมันแค่กันกระแสเกิน แล้วก็เรียกว่าไฟลัดวงจรอะไรพวกนี้ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ เป็นเบรกเกอร์แบบกันไฟรั่วกันไฟดูด ซึ่งไอ้เบรกเกอร์ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น safety breaker แบบไอ้ RCBO เนี่ยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย มันก็จะ กันกระแสเกิน กันไฟรั่ว กันไฟดูด กันไฟลัดวงจร ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นสเปคเดียวกับอีตัวนี้เลย Safety Breaker เนี่ย แต่ว่าที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นกันไฟรั่ว กันไฟดูด อันนี้เพื่อนๆก็ต้องดูนะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า อาร์ ซี ซี บี นะครับ ตัว อาร์ ซี ซี บี นั่นเท่าที่ผมศึกษามานี่ก็คือมันไม่ มันไม่กันไฟเกิน ก็คือมันไม่ทำหน้าที่เหมือนตัวนี้ นะครับ มันแค่กันรั่วกันดูด แต่ว่าตัวเนี้ยมันทำได้หมดเลย กันกระแสเกิน กันไฟลัดวงจร กันรั่ว กันดูด ผมจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ใส่กับปลั๊กพ่วงที่ผมใช้งานอยู่ ทีนี้ก็ถ้าสมมุติว่าผมไปใช้กับไอตัวปั๊มน้ำอย่างเงี้ย อ่า บางทีเราใช้ปั๊มน้ำเราก็กลัวไฟมันรั่วมาอะไรแบบเนี้ย ถือว่าเป็นการ safety อีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้ก็ราคาไม่ไม่แพงเท่าไหร่นะของ ซี ซี เอส เนี่ย อันนี้ผมซื้อมาในราคาไม่ถึงสองร้อยนะได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนเรื่องจำนวนแอมป์ ตัวนี้ผมเลือกมาเป็น สิบห้า แอมป์นะ คือเอาจริงๆอ่ะผมก็อยากจะได้แอมป์น้อยกว่านี้ แต่ว่าไอ้เบรกเกอร์ อาร์ ซี บี โอ เนี่ยผมหาได้แค่ สิบห้า แอมป์ ขนาดของแอมป์ที่ใช้เนี่ยเพื่อนก็ต้องลองดูแล้วกันว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงของเพื่อนเนี่ยมันใช้แอมป์เท่าไหร่ แต่ว่าเอาตรงๆอ่ะส่วนใหญ่ถ้าเป็นงานช่างทั่วไปเขาก็จะเอาแอมป์เยอะไว้ก่อนนะแต่ว่า ผมใช้ไม่เยอะไง ถ้าใช้เยอะก็จะใช้เป็น สายพ่วงอีกอีกชุดหนึ่ง ชุดนี้ผมจะใช้ไม่เยอะ ซึ่งวิธีการคำนวณแอมป์ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆรู้ตัว วัตต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย เพื่อนๆก็เอาตัววัตต์เนี่ย ไปหารด้วยโวลต์นะครับ หารสองร้อยยี่สิบอ่ะไฟบ้านเราก็จะได้แอมป์มา โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนปลั๊กตัวนี้นะ นี่นะครับ หน้าตาของสองอย่าง ตัวนี้ Safety Breaker นะครับ กันแค่กระแสเกินนะครับ แล้วก็พวกไฟลัดวงจรอะไรพวกนี้ ส่วนตัวนี้ก็คือทำได้หมดเลย ทำหน้าที่เหมือนตัวนี้ด้วย แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือกันรั่วกันดูดนะครับ เท่าที่เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะ ใช้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการ safety ไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้ใส่เข้าไป อันนี้ก็แถมมาก็ ปิดไปซะหน่อยครับ โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ วิธีการ ทำปลั๊กพ่วงนะครับ ใส่เบรกเกอร์ safety นะครับ แบบกันรั่วกันดูดกันไฟเกินกันไฟลัดวงจรนะครับ ก็ เปลี่ยนมาใช้ตัวเบรกเกอร์แบบ อาร์ ซี บี โอ ตัวนี้เพื่อนๆจะต้องดูนะ แล้วก็แยกให้ออกด้วยว่า ไอเวลาสั่งซื้อเนี่ย มันเป็น อาร์ ซี บี โอ หรือเป็น อาร์ ซี ซี บี นะ ถ้าเป็น อาร์ ซี ซี บี มันไม่ได้ ไม่ได้กันกระแสเกินหรือไฟลัดวงจร นะครับ มันแค่กันรั่วกันดูด ทีนี้เวลาเราใช้ปั๊มน้ำล้างรถอย่างเงี้ย พวกปั๊มแรงดันสูงอย่างเงี้ย ก็ มั่นใจขึ้นนะครับ เพราะว่าโอเค เรามีตัวปลั๊กกันไฟรั่ว <laughs> นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับใครที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเสร็จแล้วใช้ปลั๊กต่อพ่วงแล้วเรากลัวไฟดูดกลัวไฟรั่วหรือไฟลัดวงจรอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็แนะนำพวกปลั๊กพ่วงที่มัน มีเบรกเกอร์ safety กันไฟรั่วกันไฟดูดไว้ด้วยนะครับ แบบนี้ก็จะทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นในการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ เพราะว่าไอ้ตัวไฟฟ้าเรามองไม่เห็นไง safe ไว้ก่อนก็ก็ก็ดี ตัวนี้เขามีปุ่ม test นะ อืม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ราคาตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณผมซื้อมาประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ สั่งออนไลน์มา ซึ่งราคามันก็ต่างกันพอสมควรนะครับ ไอตัวเบรกเกอร์ safety ตัวนี้เอ่ออยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเองนะครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูเลือกซื้อมาใช้ดูตามความเหมาะสมนะครับสำหรับเอ่อตัว เบรกเกอร์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ขายนะ <laughs> ใครสนใจก็กดเข้าไปเลือกดูเลือกซื้อกันได้นะครับ ครับผมก็ประมาณนี้ครับ ใครชอบก็ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ